ไปบิณฑบาตมาแล้วนะวันนี้ ข้าวเยอะแยะเลย นะ จัดให้หลวงพ่อฉัน หลวงพ่ออย่าลืมให้พรโยมด้วยนะ ความจริงเรื่องเรื่องสันติ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะพุทธศาสนาจะเรียกว่าสำคัญที่สุดก็ได้เพราะความหมายของสันติ ในความหมายที่สูงที่สุดในชาวพุทธเราก็คือนิพพานการปฏิบัติทั้งหมดทั้งปวงของเราควรมีเป้าหมายที่สันติ แล้วลมหายใจนี่แน่นอนมันคือตัวแทนแห่งชีวิตซึ่งพุทธศาสนาก็ให้ความสำคัญกับชีวิตมาก ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเราตระหนักในชีวิตเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า การดูแลพระอาพาธเนี่ย โดยเฉพาะช่วงระยะท้ายของชีวิตเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก
การดูแลพระภิกษุอาพาธระยะสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนเราเตือนเราทุกวันน่ะเราเห็นท่านทุกวันเราก็เตือนเราทุกวันเหมือนกัน เราลงมาเจอท่านท่านยังอยู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านยังมีลมหายใจอยู่มันก็เหมือนเตือนเราท่านจะพร้อมจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เราก็พร้อมจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ไม่ประมาท ทั้งตัวเราทั้งตัวท่านก็ไม่ประมาทเหมือนกันอย่างเงี้ย
ตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาเลยนะประเภทแบบสิ้นลมต่อหน้าต่อตาเนี่ย ถ้าเกิดหมดลมหายใจต่อหน้าหรือ กุมมือเราอยู่อย่างเงี้ยก็มาเจอที่นี่แหละ มันก็เป็นเครื่องที่เตือนใจเรานะว่า มันมันก็แค่นี้เองนะชีวิต
ทำอะไรก็ทำตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่สันติภาวันนะครับ เป็นสถานที่ดูแลพระสงฆ์ผู้ป่วยระยะท้ายนะครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมไม่ให้โรงพยาบาลสงฆ์ดูแล สงสัยไหมครับว่า พระที่เป็นคนสอนญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องการจากไปในระยะท้ายอย่างสงบ ท่านดูแลกันอย่างไร ที่สันติภาวัน เป็นสถานที่ที่เป็นต้นแบบ หนึ่งในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ